สวัสดีครับผม ผมริว ห้าจี เหมือนเดิมนะฮะวันนี้มาพบกับเกมพับผ้าฮะนะฮะวันนี้มาเดียว เดี๋ยวเราไปเลย เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า
ណានអីស្រួលបននអ្នកណាលើកឯចុះឡើងចុះឡើង
ฮัลโหลสวัสดีครับผม ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับครับ
เอาครับผม อ่ะอยู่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 ไหนครับเนี่ย
หมด
ทำไมทำไม
อ่า ចេះចេះ
อยู่ไหนครับเนี่ยทำไมเสียงชัดจังเลย
ខាងលើអត់ចេះ
อ่าสวัสดีครับผมผม ห้าจี นะครับผม
กัมพูชาអត់ចេះភាសាភាសា ថៃ
อ่ะ อยู่
กัมพูชาអត់សូវចេះអត់ចេះ
อ๋ออยู่กัมพูชาเหรอครับ
กัมพูชาครับ
อ๋อ <laughs> เราเราขอแบบเราขอแบบ เอาแบบวินวินอะแล้วแล้วแล้วผมถามหน่อยแล้วปกติดู YouTube ไหมครับปกติดูได้ดู YouTube ไหม
ចេះទេប្រូអត់ចេះ
ฮะ
អត់ចេះភាសាទេប្រូ
อีอีอย่างนะอุ้ยอะไรนะ
នេះครับអត់ចេះ
เอ่อปกปกติดู YouTube ไหม ดู YouTube ไหมครับ
អត់
ไม่ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับผม <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาโฟกัสกันดีกว่าเดี๋ยวเรามาโฟกัสเกมกันก่อน หยอดลงไปแบบนิ่มๆหยอดลงไปแบบนิ่มๆ
ครับ
แยกย้ายครับผมบ้านใครบ้านมันนะฮะบ้านเล็กบ้านน้อยไม่เอานะครับ
ครับ
อุ้ยเอ่อโมโมยโมยรู้จักโมยไหมครับโมยปี้ อุ้ยอุ้ย
មួយពីរ
โมยโมยเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนได้ยินเสียงอยู่ในบ้าน หลังนี้เลยครับหลังนี้เลย
ប៉ាគាត់ឲ្យយើងថាតាមគាត់
មួយពុយ មួយ ពីរ
โมยโมย โมยปีบาย
មួយ
ผมพูดได้ไงวะเนี่ย
មួយពីរបាយ
โมยปีบาย
មួយពីរ បី
อ่า
អឺមួយ ពីរបីភាសា
ไม่ต ตอนตอนนี้คือหา
កម្ពុជា
หาบันไดไม่เจอเนี่ยตอนนี้ อุ้ยอุ้ยมันซัดแล้วมันซัดแล้ว สวยครับ ตอกย้ำมันตอกย้ำมัน
ครับ
เฮ้ยเหมือนมีเหมือนมีแวบๆเหมือนมีแวบๆ ใช่ไหม
ครับ
โอ้โหลงไปโล่งเลยฮะ แล้วปกปกปกติมาประเทศไทยไหมครับ
អត់ដែលទៅអត់ដែលទៅ
มาเกาะเตา
អត់ដែលទៅ
อัตตาเตา มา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 ที่เมืองอัตตาอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนอุ้ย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 
นู่นนู่นนู่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ต่อกันนี่ต่อกันนี่
นั่งนั่งนั่ง
อุ้ยอุ้ยมันยับเลยมันยับเลยอุ้ยอุ้ยโดนแล้วว่าโถโถเอ้ย โดนแล้วมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ตรงหน้าต่าง
โอ้ย
window window ขอบคุณครับ
ว้ายโน้ยครับ ไม่ใช่ ไอ้สะ
ในสละ คือคืออะไรนะ
ไอ้สะไอ้สะครับครับ
ต่อต่อนะต่อไหมต่อนะ
ต่อ
ต่อโอเค
ต่อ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 
ต่อครับ โอเคครับผม ร้อนเหรอ
เลอเลอเลอเราเลย
<laughs>
เรียนภาษากัมพูชาខ្លះអត់
อ๋ออ๋อโอเคโอเคครับผมเราแล้วชื่อชื่ออะไรครับชื่อชื่ออะไรครับชื่ออะไรฮะ
អ ឺ អឺនៅនៅឯណា
นะชื่อนะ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 
ប្រូ នៅណា នៅណា
นะนะ นะหรือนาย นะหรือนาย
នៅ ណៃខេត្តអីខេត្តអីខេត្តអី
ท่าใดชื่อชื่อท่าใดเหรอครับท่าใด
អត់ដែរ
ท่าท่าใด ท่านายอะไรครับ ท่านายใช่ไหม
បាទ
อาไอไอ
ครับครับครับ
อ๋อ ผมผมผมห้าริวห้าจีนะครับ
ក៏ថា យើងលេង
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหงา
ក្នុង YouTube ដែរឬក៏អី
เดี๋ยวเหงาเดี๋ยวเหงา
ទុំមួយ ពីរនាក់ហើយទុំមួយពីរ នាក់បន្ទប់មួយពីរនាក់ហើយបន្ទប់មួយពីរនាក់ហើយ
โอ้ย คือคือ
នឹង សោ
อะไรนะ โม
បន្ទប់មួយពីរនាក់ហើយ
โมโมปีเวียหาย
នឹងហើយ
มันหาย อะไรหายครับ
បានហើយ
มัน
ครับ
มันหัวมันหัวมันน่ะเหรอผลไม้อะไอ้ยมันคือผลไม้หรือว่าอะไรวะ
ครับครับครับ
หัวมันหายเหรอ
សបាយសបាយ
อ๋อสบาย
សបាយអរគុណច្រើន
สบายแปลว่าสวัสดีไหม
សបាយណា
ใช่ไหม
បាទសបាយ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ สวยครับสวยจัด สวยจัดสวยจัดสวยจัดใส่ให้ยับฮะใส่ให้ยับใส่ให้ยับมันน็อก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 ตามไปซ้ำตามไปซ้ำ
បាញ់លើ ដី
โอ้ย
សំសំបែ
โอเคแล้วก็แล้วก็ชิงมันแล้วก็ชิงมัน
វ៉ៃ វ៉ា
ដាច់
ដាច់ហើយ
ได้มาด้วยโอ้โห
អ្នកមើល
អូយ
มันน็อกมันน็อกมันน็อกเมื่อกี้มันน็อกอ่ะมันน็อกเลยเมื่อกี้
យូ អូយ
เมื่อกี้มันน็อกเลย เห็นว่ามันน็อกเลยเมื่อกี้ แต่ไม่รู้ว่ามีมีใครมั่ง
ទៅណា
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว สวยครั
វ៉ា
บ
អូ
อืมอะไรอุ้ยอุ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
អូយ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 
เอา ไหนอะไหนอะไหนอะขอขอพิกัดขอพิกัด
អត់
พิกัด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  ขอพิกัดหน่อย เอ้ย โอ้ยยิงหน้าแตกยิงหน้าแตก สวยครับสวยครับ โอเคฮะทีมเวิร์คฮะปาระเบิดแฟงเป็นแฟงแฟงปาระเบิดแฟงไปแล้ว
អូครับ
โอ้โห
អូយ
สวยดี
អូយ
สวยดี
ជួយជួយជួយ
ปั๊บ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 
ទៅអត់
อ้าวอะไรของวันวะ
មួយទៀត
មកមួយទៀត
โอ้ย
អូយអស្ចារ្យអស្ចារ្យចាអស្ចារ្យមែនអូយ
<laughs> กำลังไปกำลังไป กำลังไปไปไหนแล้วเนี่ยไปไหนแล้วหาไม่เจอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้អត់ជួយ បានបាត់ ไม่ได้แล้ว
จะเอ๋ เจอแล้วเจอแล้ว
ไม่ได้ល្អល្អល្អ
รอ
ល្អណាស់
หลอนหลอนเหรอ หลอนรอ
ល្អណាស់
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเอาอีกแล้ว
នោះ នោះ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 មកឲ្យមកឲ្យមក
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อุ้ยไหนอะ ไหนอะ ไหนอะมันใส่ใส่เรามามันใส่เรามา อุ้ยอุ้ยโอ้
អូ ច្រើនច្រើនច្រើនណាស់
โอ้ยแตกดิแตกด
អូហ ូ ច្រើនណា ស់
ิเอ้า
ច្រើនណាស់ប្រូច្រើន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 មែនទែន
โอ้ย
អូយច្រើនណាស់បាញ់វាអត់ឈឺអូយ បន្លាមហើយ
โอ้ย หาไม่เจออ่ะ
តោះ ហា
มองไม่เห็น
អូកកកកខ្នងកខ្នងខ្នងមកមក
เอ้า
កខ្នងមួយទៀត កខ្នង ទៀត
โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยโดนหลุมโอ้ยบ้าไปเอ้ย
អូយក ខ្នង ទៅ ទៅទៅ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ទៅទៅអូយកខ្នង
โอ้ย
អូ
สวยสวยโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
យดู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 អញ ไปก็ไปไปแง่ไปគាត់
อ้า ว โอ้โห ตาย โอเค สำหรับวันนี้ไปก่อน ไปไหนไปก่อนนี่แหละครับผมโอเคฮะถ้าหากว่า ดูแล้วถูกใจถูกใจฝากกดติดตามกด subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับเพื่อนชาวกัมพูชาครับผมไปแล้วเรวะจีสวัสดีครับผม